สวัสดีครับผมน้องนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการ <coughs> ใช้เหล็ก อะไรมาทำมีดแล้วดีที่สุด การเลือกเหล็กมาทำมีดนั้น ข้อแรกที่ควรจะคำนึงถึงคือการใช้งานของเราครับ ว่าเราจะใช้มีดนั้นมาทำงานอะไรใช้หนักแค่ไหน คือ เหล็กส่วนใหญ่ที่เราเลือกมาทำมีดก็จะเป็นเหล็กเกรดคาร์บอนกลาง เพราะว่า มันจะให้ค่าความแข็งแล้วก็ค่าความเหนียวด้วย เหล็กมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ก็จะมีเหล็กคาร์บอนต่ำเหล็กคาร์บอนกลางแล้วก็เหล็กคาร์บอนสูงเหล็กคาร์บอนต่ำนั้น มันไม่สามารถชุบแข็งได้คือชุบแข็ง แต่ก็ยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอามาใช้งาน มันก็จะใช้งานได้เล็กๆน้อยๆก็อาจจะเป็นปอกผลไม้หรือว่าหั่นกระดาษ เหล็กที่ชุบแข็งได้กับชุบแข็งไม่ได้ ถ้าให้เล่าตามประสบการณ์ของผมก็จะมี ตะปู น็อตสามารถชุบแข็งได้แต่ก็ ระดับหนึ่งไม่สามารถจะใช้งานหนักได้ ก็ท่านใดอยากรู้เพิ่มเติมก็ สอบถามเข้ามาที่ผมก็ได้ครับเพราะว่าเหล็กมันมีหลายเบอร์มากๆถ้าจะให้เล่าให้หมดก็คงจะ ยาวมาก เหล็กที่เราจะเลือกมาทำมีด ก็ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเหล็กรีไซเคิลเหล็กรีไซเคิลนั้นท่านใดที่ใช้เหล็กประเภทนี้ทำมีดอยู่ มั่นใจได้เลยครับว่าเหล็กพวกนี้ มีคุณภาพ อย่างเช่นบางท่านอาจจะทำมีดเหล็กแหนบเหล็กผานไถ ตะไบ ใบเลื่อย ใบตัดหญ้า พวกนี้เป็นเหล็กที่มีค่ามาตรฐานผลิตออกมาจากโรงงานครับสามารถ เทียบ ส่วนผสม ปริมาณคาร์บอน คาร์บอนนั้นเป็นส่วนสำคัญของเหล็กนะครับคือเหล็กจะแข็งหรือไม่แข็งอยู่ที่ปริมาณคาร์บอนเหล็กคาร์บอนสูงก็แข็ง มากๆก็อาจจะเปราะแตกหักได้ง่าย แต่ว่ามันก็อยู่ที่กระบวนการทำของเราเหมือนกันส่วนเรื่องการชุบแข็ง การชุบแข็งนั้น เราสามารถ ชุบได้ ส่วนตัวผมเลยจะเลือกชุบที่ 850 องศาถึง 950 องศาคือจะไม่เกินนั้น ขึ้นอยู่กับเราต้องการความแข็งแค่ไหนถ้าเราเข้าใจเรื่องการชุบแข็งการชุบแข็งก็คือทำให้ร้อน ร้อนระดับไหนระดับที่เหล็กเปลี่ยนโครงสร้างภายในคือ800 องศา 800 องศา ก็คือต้องเผาให้อยู่ที่800 องศาสม่ำเสมอกันในแนวที่เราจะชุบ แล้ว เราต้องการความแข็งขึ้นอีกก็ให้มันร้อนขึ้นอีกผมเลือกชุบที่850 องศาเป็นต้นไปจนถึง950 องศา เราต้องการให้แข็งสูงมากๆเราก็จะชุบที่อุณหภูมิสูงขึ้น เผาให้ร้อนและทำให้เย็นให้ไว มันก็จะเรียกประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมาได้ ก็ถ้าเป็นเหล็กไฮคาร์บอนผมเลือกชุบอยู่ที่ 850 องศา แต่ถ้าต้องการแข็งขึ้นอีกก็ชุบที่ 900 องศาเหมือนกันครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความชำนาญของเราด้วย แต่ถ้าเป็นเหล็กคาร์บอนต่ำ หรือเหล็กที่มีปริมาณคาร์บอน ไม่เกิน 0.45 น่าจะประมาณนี้ ผมจะเลือกชุบ ด้วยน้ำเกลือ น้ำผสมเกลือลงไป 10% ก็ ที่ผสมเกลือลงไปมันคล้ายๆกับช่วยเรื่องคงอุณหภูมิความเย็นให้กับน้ำครับ เมื่อเราชุบเหล็กลงไปแล้วน้ำมันจะไม่ค่อยร้อนมาก มันก็จะทำให้เหล็กนั้นเย็นตัวไว ก็จะเกิดความแข็งขึ้นอีก แต่ถ้าหากเราใช้เหล็กคาร์บอนกลางที่มีปริมาณคาร์บอนตั้งแต่ 0.50 ขึ้นไป ควรจะ ชุบ ที่อุณหภูมิประมาณ 900 องศา แต่แล้วแต่ บางคนที่มีความชำนาญมากพอท่านอาจจะ ชุบได้สูงอุณหภูมิสูงกว่านั้นอีก แต่ไม่ควรจะเกิน 950 องศา เพราะถ้าเกิน950 องศานี่ส่วนใหญ่จะแตกครับ ก็แล้วแต่เราต้องการความแข็งระดับไหน ถ้ามันแข็งมากหลายๆคนจะรู้ว่ามันเปราะใช่ครับมันเปราะ แต่ก่อนเราจะใช้งานให้เราเอามาคืนไฟ คืนไฟนั้นควรจะอยู่ที่อุณหภูมิ 150 องศา สูงสุดไม่ควรจะเกิน 200 องศา มันจะทำให้นิ่มเกินไป มันจะเด้งเป็นสปริงดีอยู่นะครับ แต่ว่าการรักษาคมของมันอาจจะไม่ค่อยดี ทำไมต้องคืนไฟอยู่ที่ระดับ 150 องศา 150 องศานี่มันจะทำให้โครงสร้างภายในของมันเปลี่ยนตัวได้ แต่ถ้าต่ำกว่านั้น อย่างเช่น 100 องศา ไม่สามารถจะทำให้โครงสร้างภายในมันเปลี่ยนตัวได้ มันก็จะ เหมือนกับ มีค่าเหมือนกับไม่ได้คืนไฟครับ ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งก็ถามผมมาว่า เรื่องการขึ้นรูปเหล็กเจียได้ไหมเจียได้ครับ ถ้าหากเราคงอุณหภูมิไม่ให้เกิน 100 องศา คือ ค่อยๆเจียไม่กดมันแล้วก็จุ่มน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้ค่าความแข็งเท่าเดิม อย่างถ้าท่านใช้ตะไบมาทำก็จะแข็งเท่าเดิม แข็งเท่าเดิมของตะไบนั้นก็คือเคาะแรงๆแล้วมันก็หักครับ ถ้าหากเราทำกระบวนการชุบใหม่ เราก็จะเลือกชุบได้ครับ คงอุณหภูมิของมันเพื่อให้มีบางส่วนที่เหนียวบางส่วนที่แข็ง ขึ้นอยู่กับ ความชำนาญ ความชำนาญนั้นก็อยู่ที่เราทำบ่อยเท่านั้นเอง ไม่มีใครที่จะเก่งกว่าใคร ถามว่าผมพลาดไหมก่อนที่ผมจะทำได้ มีดหลายๆเล่มนั้น เสียมาแล้วไม่ต่ำกว่า100เล่มได้ละมั้งครับก็เป็นเศษเหล็กก็เก็บขายเศษเหล็กไป ผมเองก็ทำมีดออกมาได้ก็ไม่สวย ไปกว่าใครแล้วก็ ไม่ได้ดีไปกว่าใครหรอกครับถ้าหากทุกท่าน ทำตามกระบวนการนี้คุณภาพออกมามันก็จะเหมือนกัน ถ้าหากเราชุบแข็ง เราต้องการความแข็งมากในเหล็กแหนบเราก็จะชุบอุณหภูมิสูงขึ้น900แต่ไม่เกิน950องศา แต่ผมเลือกชุบที่น้ำเพราะว่ามันสามารถแตะได้และเหล็กมันเย็นทันทีแต่ถ้าหาก บางท่านอาจจะถนัดชุบด้วยน้ำมันปรับอุณหภูมิน้ำมันแล้วก็ชุบลงไป ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าชุบน้ำเอาให้มั่นใจท่านก็ปรับอุณหภูมิก่อนให้น้ำมันมีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้น ข้อความเข้า ส่วน เรื่องเหล็ก อันไหนชุบแข็งได้กับชุบแข็งไม่ได้มันก็มีเหล็ก ที่บางบริษัทผลิตออกมามันไม่มียี่ห้อครับมันก็ เป็นเหล็กที่ เหมือนกับปลอมมีตลับลูกปืนที่ชุบไม่แข็งก็มีตะไบชุบไม่แข็งก็มีก้านวาล์วที่ชุบไม่แข็งก็มี ก็คือ พวกนี้อาจจะแยกแยะยากนิดนึงถ้าท่านใด หาวัสดุควรจะหาวัสดุที่มันมียี่ห้อนิดนึงแต่ให้มั่นใจได้เลยว่าวัสดุรีไซเคิลที่เรานำมาใช้งานเนี่ย มันเป็น เหล็ก เกรดดีอยู่แล้วครับเราไม่ต้องไปสั่งเหล็กจากนอกมาเพื่อทำมีด การทำมีดก็ต้องจำแนกเรื่องการใช้งานถ้าใช้งานหนักให้เลือกเหล็กที่มีคุณค่าความแข็งและเหนียวแหนบถ้าชุบดีๆแล้วแข็งรักษาคมได้ดี ไม่ได้ต่างจากตะไบเลยครับในการใช้งานและสามารถใช้งานได้หนักกว่าตะไบด้วย ถ้าตะไบ เรามาชุบแข็งแต่ต้องการใช้งานหนักเราก็ต้องลดค่าความแข็งของมันลงมาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแหนบเลยครับ เพราะงั้นการเลือกเหล็ก มัน ไม่สำคัญเท่ากับที่เราจะ เอาไปทำงานอะไรมากกว่าครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับท่านใดมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมทักเข้ามาหาผมได้ที่ Facebook เพราะว่า ผมก็จะเล่าให้ฟังได้ตามที่ผมรู้ตามที่จำได้ครับ